นึกว่ากำลังยุ่งอยู่ซะอีก
เปล่าหรอก
อืม อืม ไอเทมอันนี้ไม่มีสินะ
อันนี้หายากนะ หามาเองเหรอ
อืม
ไม่ใช่สิ เธอจะเอามาเองได้ยังไง ซื้อจากคนอื่นมาเหรอ
นายรู้ก็พอแล้ว อย่าพูดออกมาได้ไหม ไว้หน้าฉันหน่อยสิ
เดี๋ยวตอบแทนให้ รอเดี๋ยวนะ มีของให้เธอด้วย
ได้เลย
หมวกกันน็อกที่นายใช้หลายปียังไม่เปลี่ยนจะให้ง่ายๆเลยเหรอ
อ้ายฉีอี้ ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。